ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ แล้วนี่นะคะป้าแพทก็จะอยู่กับคลิปนี้ คลิปอะไรล่ะ ก็คลิปสอบไป rank Gold ไงคะ ทุกครั้งนะคะในการเล่น arena ในเกมOne Punch Man Strongest เอ้ยใช่ป่าวะ Strongest ป่ะ นั่นแหละค่ะ ทุกครั้งถ้าเราอยู่ในอันดับ100อันดับแรกนะคะ เราจะได้สอบขึ้นเป็นเลื่อนขั้นต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะแพทอยู่ Silver อยู่100อันดับแรกแล้วนะคะป้าแพทก็จะสอบขึ้นไป rank Gold นะคะ ซึ่ง rank Gold ตัวแรกที่ป้าแพทจะเจอก็ต้องเจอจากนี้ค่ะ ตอนนี้เขาเรียกว่า หมัดดัดขนตา <laughs> ที่หนีบขนตา มันรู้มันชื่ออะไรอะมันชื่อที่หนีบขนตาเขามันใช้อาวุธเป็นที่หนีบขนตา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอาวุธนะทำไมที่ตัดขนตาถึงเป็นอาวุธได้ก็ไม่เข้าใจอะค่ะ แต่ทีมป้าแพทก็จะประมาณนี้นะคะ ทีมป้าแพทในการลง rank ในทีมอันนี้ไม่ใช่ทีมล่าสุดนะคะ เป็นทีมที่ป้าแพทคิดค้นขึ้นมาแล้วคิดว่ามันจะดีสุดอะคิดว่าจะดีสุดแต่ ปัจจุบันมันก็ไม่ดีสุดแล้วไงนะคะ ทีมของเกมนี้นะคะใน RPG แต่ละทีมน่ะมันไม่มีทีมไหนที่แบบดีสุดนะคะ มันจะ มีแค่แบบดี ในปัจจุบัน ดีณเวลานั้นนะคะ เพราะว่าเรามีตัวละครแค่นั้นนะคะ บอกเลยนะคะว่าป้าแพทนี่เสียเงินแค่35 บาทเท่านั้นเกมนี้ก็คือซื้อ ฟุบุกินั่นเองนะคะ35 บาท นอกนั้นก็ยังไม่เติมนะ ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวหรืออะไรก็ไม่มี <laughs> ก็นั่นแหละค่ะตัวต่อไปนะคะ ที่เราจะสอบนะคะ ตัวที่ไปที่เป็นผู้ทดสอบของเราคือฟุบุกินะคะซึ่งฟุบุกินี้เขาเป็นฮีโร่ class B ระดับ1มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หรือว่า C ระดับ1อะ C ระดับ1น่าจะเป็นมูเมนไรเดอร์มูเมงไรเดอร์นะ อันนี้น่าจะเป็น B ระดับ1แล้วหน้ากากหวานก็จะเป็น A ระดับ1นะคะประมาณนั้นถ้าแพจำผิดก็ขออภัยด้วยนะคะแพก็ดูเป็นแฟนซีรีส์ anime เรื่องนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้อะไรมากมายนะคะ แค่ชอบดูรักดูแค่นั้นแหละ แค่ดูเฉยๆแล้วก็แบบชอบแค่นั้นแหละแค่ชอบ นะคะก็การโจมตีอะไรก็ไม่มีประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะคะอาจจะฆ่ายากหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ยน่ารำคาญเพราะมันมีเกาะ เลือดเทียมหรืออะไรแต่ว่ามันก็ไม่ขนามือไอพี่เสือโทนี่ของเรานะคะ Beast King นั่นเองนะคะนี่เห็นไหมชิวๆค่ะแพ้ก็คิดว่ามันจะชิวๆนะคะแค่ rank Silver ขึ้น Gold ชิวๆอ่ะก็เหมือนแบบ rank ขึ้นก่อน rank ก่อนนั้นคือ rank อะไรแล้วก็ขึ้นมา Silver ก็ง่ายๆค่ะผ่านง่ายๆเลย แต่นะคะคุณนี่ ผู้ที่เก่งที่สุดนะคะใน rank <laughs> ผู้ที่เก่งที่สุดนะคะใน rank <laughs> A นะคะ โอ้โห หมัดงูงัดงู snake ค่ะดูที่คะเปิดมามันตบป้าแพทอ่ะ มันตบจักรพรรดิเด็กที่เป็น class S น่ะ50,000น่ะตุ๊บเดียวอ่ะหลับเลยอ่ะ แล้วมันใช้ ulti อ่ะ ulti ของมันทุกครั้งนะคะถ้ามันใช้ ulti อ่ะมันจะได้โล่ แล้วถ้าใครตีโล่มันแตกมันจะไล่ฉกนี่ไงเราไล่ฉกแล้วค่ะไล่ฉกแล้วตีค่ะปุ๊บไล่ฉกค่ะโอ้โหแล้วฉกตัวเดียวด้วย เอออันนี้PaPazไม่รู้นะคะว่าอัตราการไล่โจมตีของ Snake Man เนี่ยเป็นเพราะเขาเป็นบอสหรือเปล่าแล้วเขายืนอยู่คนเดียวเขาก็เลยไล่โจมตีได้บ่อยอะไรคะเนี้ยประมาณนี้แต่ว่าถ้าเวลาเราเอาลงทีมจริงๆแล้วอ่ะเขาจะไล่ฉกแค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละครั้งที่คนตีโล่เขาแตกแล้วเขาก็จะตอบโต้คือการไล่ฉกตัวเดียว ครั้งเดียวนะคะก็การที่PaPazออกของแบบนี้นึกว่าจะชนะแล้วแบบอุ้ยชิวๆง่ายๆนะคะแบบเนี่ยค่าสบายค่าสบายเนี่ยสบายเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะคือแบบทุกตัวเราผ่านได้ก็งะPaPazก็คิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะ จนแพ้PaPazก็เลยปรับทีมใหม่ว่าเฮ้ยเราปรับทีมผิดนะตัวแรกที่งูฉกอะเราต้องแบบ ไม่ เอ้ยเราต้องเอาตัวที่แบบตัวไหนก็ได้ที่มันพอจะถึกแล้วก็แบบลด damage งูฉกก็คือPaPazก็เลยคิดว่าจะเอา Prisoner นะคะผู้ที่มี ulti ลด damage ลดเขาเรียกว่าอะไรลดพลังโจมตีของศัตรูนะคะ 40% นะคะ ความคิดPaPazเป็นอย่างนั้นนะตอนนั้นนะคะ ฮะตอนอัดนิกกี้ก็นานแล้วอะอัดประมาณกี่วันวะตั้งแต่วันไหนวันไหนก็ไม่รู้อะนะคะแต่ก็PaPazก็เปลี่ยนใจว่าเอ๊ะหรือว่าจะแบบ burst damage ให้แบบ Golden Ball ยิงก่อนโมเบงเรเดอร์ buff ให้หน้ากากหวานทุบเอ๊ะหรือว่าเอาเซตเดิมดีหรือยังไงนี่PaPazก็ยังคิดอยู่นะคิดอยู่เพราะว่าตอนอัดนี้ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้พูดด้วยอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่พูดอะไรคิดอะไรอยู่นะคะสุดท้ายก็เอามาเป็นสปริงมัสแตร์นะคะเป็นตัวที่เอาไปจิ้มทะลุให้มันเกิดอะไรขึ้นหน้าป้าจะจำไม่ได้แล้วว่าเหมือนจะแบบ ขาหักให้ขาหักแล้วมันเจ็บได้เยอะอะ เขาขาหักเปล่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าเอาตัวมาตายฟรีคิดว่าเอาตัวมาตายฟรีค่ะแบบไม่รู้จะเอาตัวไหนมาตายฟรีก็เลยเอาตัวสปริงมาแต่มาตายฟรีนะคะ เพราะว่าเริ่มแรกว่าจะแบบไม่เอาตกลงว่าจะว่างไว้เลยนะคะตัวหลังอะว่าจะว่างไว้เลยแต่แบบมันก็จะตีตัวอื่นเหมือนเดิมก็เลยเอามาเป็นตัวตายฟรีค่ะ ก็เล่นไปเรื่อยนะคะออกในการ auto นะคะเพื่อนๆถ้าใคร อยากกดเล่นเองก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าPaPazกดเล่นเองน่าจะจบแล้วใช่ไหมคุณเชื่อไหม แต่PaPazก็คิดว่า ถ้าเราจะไป rank ต่อไปอะเราควรจะผ่านด่านนี้ให้ได้โดยการกด auto เหมือนที่เราลง rank ปกติอะ ลง rank เขาเรียกว่าลง rank ปกติอะเราก็ต้องกด auto เหมือนกันอะไรเงี้ยPaPazคิดอย่างนั้นนะคะPaPazก็เลยปล่อย auto ไปแล้วก็ ครั้งนี้นะคะการลงครั้งที่2ของเราก็เป็นอย่างที่คุณคิดไว้ค่ะ ก็โดนงูฉกตาย เจ็บมาก เจ็บจนขนาดไหนเจ็บมากขนาดไหนเจ็บมากจนขนาดที่ว่า ปรับทีมตรงนี้ไม่ได้อะ คือปรับทีมให้พวกคุณเจอมาเห็นไม่ให้พวกคุณเห็นไม่ได้อะ คือต้องบอกว่า ตัดคลิปไปเลยดีกว่า โอเคแล้วนะคะก็ตัดคลิปมาการต่อสู้ครั้งที่3ของเรานะคะPaPazก็จัดทีมเหมือนเดิมเลยแต่แค่รู้สึกว่าจะไปเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆบางอย่างนะคะ ก็มากดเดี๋ยว ครบปะเนี่ย น่าจะเป็นทีมเดิมนะคะถ้าจะไม่ผิดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นทีมเดิมนั่นแหละก็แค่เปลี่ยนให้ไอตัวนั้นน่ะไปอยู่กลางนะคะ เปลี่ยนให้ไอโกบอลบอลบอลน่ะไปอยู่กลางแล้วก็เอาตัวเดิมกลับขึ้นมานะคะเอาตัวสปริงมาแต่ออก ก็ตีไปแบบนี้นะคะ เน้นให้แบบศัตรูแบบขาหัก เมื่อศัตรูขาหักแล้วพี่เสือเราก็จะไล่ตบรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมล่ะศัตรูขาหักศัตรูเพื่อนเราโจมตีขาหักแล้วก็พี่เสือเราก็จะไล่ตบนะคะบีสคิงนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ก็มีแววว่าจะชนะแบบง่ายๆเลยนะคะ คราวนี้ก็คือชิลมาก เพราะว่าแบบ มันก็ชนะแหละจนกว่า แต่เมื่อเราเจองูฉกแล้วมันฉก ครั้งละ 23,000 แล้วเลือดเราตอนนั้นมันอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ก็คิดว่าจะชนะแต่มัน ก็พี่งูอะค่ะ ก็พี่งูต่อยชอยต่อยฉก แล้วพี่งูก็ฉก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  ulti แล้วพอ ulti เสร็จปุ๊บก็มีโล่ แล้วโล่เสร็จปุ๊บ ก็ฉกก็ มาถึงรอบถัดไปนะคะ PaPaz ก็จะไม่นับแล้วนะคะ ว่ารอบที่เท่าไหร่ให้เพื่อนๆนับเอาเองนะคะ ซึ่ง PaPaz จะใบ้ให้นะคะ ว่าเป็นรอบที่4ใบ้ให้แล้วนะคะ ก็รอบที่4ก็จะปรับใหม่นะคะ ว่าจะให้ใครรับ damage ดีนะคะ ครั้งแรกใครจะเอาใครไปตายก่อนดี เพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะมันจะฉกตัวหลังนะคะ แล้วฉกตัวหลังน่าจะฉกตัวกลางด้วยที่ตรงกับตำแหน่งของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ PaPaz ก็จะปรับทีม ก็ เหมือนเดิมอ่ะ ก็แค่ย้ายอ่ะ ก็แค่แบบให้ไอตัวฟุบุกิมารับ damage ต่อจากไอ้ golden ball นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ว่าจะเอา ดูโล่มันดีค่ะ หน้ากากหวานทุบไป ulti ยังแค่โล่แตกอ่ะ มันไม่เจ็บเลยอ่ะคุณ PaPaz ก็รู้สึกว่าจะตัดใจเลยนะคะ รอบนี้เพราะว่าน่าจะจบได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่า มันมีแววค่ะ เพราะมีแววก็แปลว่าอร่อยอ่ะ มีแววดีมีแววอร่อยรู้จักปะ เฮ้ยตอนนี้นะคะ PaPaz ก็อยากจะปล่อยยาวๆให้พวกคุณดูเลยนะคะ ว่าแบบการที่แบบเราจะขึ้น rank Gold อ่ะ มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะคุณกูสอบใบขับขี่ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยอ่ะสอบใบขับขี่ก็แค่ไปฟังอ่านเข้าไปสอบแล้วก็ได้คะแนนเกือบเต็มก็แค่นั้นเองอ่ะแต่นี่คือ ต้องชั่วโมงบินสูงจริงๆอ่ะถึงจะรอด ก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ บอกว่าเฮ้ยมึงโง่ปะเนี่ย rank Gold แค่นี้กูขึ้นแป๊บเดียวทีเดียวได้ ก็ใครขึ้นทีเดียวได้นะคะ ก็ฝากบอก set item แล้วก็พลังโจมตีตอนนั้นด้วยได้หรือเปล่าล่ะคะว่าคุณมีตัวคุณมีไม่ใช่ set item ดิคุณมีตัวละครอะไรที่สามารถมาตบไอ้ตัวนี้ได้ง่ายๆเลยเลยเพราะ PaPaz ตอนนี้ทีม PaPaz ไม่ไหวเลย ตอนนี้นะคะ PaPaz พยายามจัดให้เป็นตัว หน้ากากหวานนะคะยืนหลังเพราะหน้ากากหวานน่าจะถึกสุดนะโอเคแล้วตอนนี้ PaPaz ก็จะกดเล่นเองด้วยนะคะ ซึ่งก็คือหน้ากากหวานก็ตาย ก็คิดว่าหน้ากากหวานโชว์สุดแต่ก็ตายตอนนี้ก็พยายามกดเล่นเองแล้วค่ะคราวนี้นะคะไม่สนอีโก้ไม่สนว่าแบบลงแรงแล้วมึงจะเจอมึงจะกดเองไม่ได้นะมันไม่สนแล้วตอนนี้กดเองแล้วค่ะหัวร้อนหัวเริ่มร้อนแล้วนะคะ ในการสอบมันสอบยากมากค่ะสอบยากที่สุดเลยอะคือแบบสอบตกมาหลายทีแล้วอะครั้งนี้มันครั้งที่เท่าไหร่ละนับไหมนับหรือเปล่าถ้านับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าครั้งที่เท่าไหร่นะ โอเคนะคะเราก็ลืมคิดไปนะคะตอนนี้นะคะว่าเมื่อทุกครั้งที่จักรพรรดิของเรานะเขาออกโจมตีหรือเคลื่อนไหวเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆแถวเดียวแถวแนวนอนนะคะติดอยู่ในสถานะกระหน่ำนะคะเพิ่ม damage ขึ้นอีก 30% หรือ 35 เนี่ยประมาณนี้นะคะไม่ได้ 100% นะคะข้อมูลประแพทนะคะแต่ก็ไม่ได้ คาดเคลื่อนอะไร เยอะมากมายสักเท่าไหร่นะคะก็พอเข้ารู้เรื่องนั่นแหละรู้แต่ว่าเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนนะคะ ก็ไหลเยอะมากก็บอกเลยก็ไหลเยอะมาก ก็ ก็นั่นแหละ ไม่ต้องดูจบก็ได้มั้งเนี่ยก็นั่นแหละ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะป้าแพทมึงออกกดเข้ากดเข้ากดออกนี่มึงไม่ได้ทำอะไรมึงไม่ได้ไปจัดทีมหรืออะไร ไม่ค่ะที่ป้าแพทหยุดไปนะคะก็คือหยุดคลิปไปอ่ะคือป้าแพทหยุดไปจัดเซตอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมนะคะ แล้วทำไมป้าแพทถึงไม่บอกไม่แบบไม่ถ่ายเลยอะไรเงี้ยเพราะป้าแพทคิดว่ามันจะใช้เวลานานเกินไปในการจัดเซตอุปกรณ์เพราะว่าคลิปนี้นะคะเราไม่ได้เน้นประโยชน์ให้พวกคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะเราแค่จะมาทำคลิประบายหัวร้อนเพราะว่าเราสอบตก แต่นะคะความรู้จะอยู่ที่ไหนความรู้จะอยู่ที่คอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่รู้ว่าเอาฮีโร่ตัวไหนมาตบไอ้ตัว Snake Man ในการสอบ rank Gold แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้นะคะว่าเพื่อนๆคนอื่นหลายคนป้าแพทเชื่อว่ายังไม่ได้สอบ rank Gold เพื่อ ยังไม่ได้สอบ rank Silver เพื่อขึ้น Gold นะคะ หลายคนเลยแพทเชื่อว่าหลายคนมากๆเลยนะคะเพราะว่า ป้าแพทเนี่ยเล่นเกมนี้นะคะ ID นี้เล่นตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นนะคะ ป้าแพทเขาจะอาจจะเป็นแบบ 10,000 คนแรกที่แบบได้ขึ้น rank Gold หรือประมาณนี้ใน channel นะคะไม่ใช่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้งเกมนะประมาณนี้นะใน channel ที่14ของป้าแพทอะไรเงี้ย นะก็จะอาจจะเป็นหมื่นคนแรกอะไรเงี้ยป้าแพทก็เลยแบบถ้าหมื่นคนแรก channel นึงจะมีหลายๆแสนคนนะก็เลยแบบ นะก็เชิญมาแบบมานี่เฉยๆอะ มาแชร์ว่า คุณจะเจออะไรบ้างเนี่ยบอกล่วงหน้าเลยเนี่ยคุณจะได้เตรียมตัวไว้นะคะ ว่าถ้าคุณจะสอบ rank Gold นะคะ rank Platinum ขึ้น rank Gold เนี่ยคุณต้องผ่าน Snake ไอ้มือ Snake ไอ้หมัด Snake ไอ้หมัดงูไอ้ Snake Man ไอ้งู Man เนี่ยไอ้เสื้องูหลามเนี่ย ที่ป้าแพทพูดไปนานแล้วเนี่ยคุณสังเกตแล้วคุณจำอะไรบ้างไหมคะว่า ป้าแพท ลงสอบไปผ่านกี่ทีแล้ว สอบตกกี่ทีแล้วเอาดีๆสอบตกกี่ทีแล้ว โอ้ยพอพูดนี่ก็เครียดเลยอะคุณกูกดยอง กดข้ามดีกว่าไม่ไหว แล้วก็นะคะสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาการชื่นชมพวกคุณที่ดูมาจนถึงจนตรงนี้นะคะว่าพวกคุณช่างเป็นคนที่ไม่มีอะไรทำเหลือเกินทำไมช่องพวกคุณไม่ไปดูช่องที่มีสาระแล้วก็แจกเทคนิคการข้ามการผ่านด่านอะไรแบบนี้ทำไมพวกคุณมาดูช่องที่แบบบ่นแล้วก็บ่นแล้วก็บ่นแล้วก็บ่นให้คุณฟังโดยที่ไม่มีสาระอะไรเลยค่ะไม่มีแบบวิธีบอกวิธีใส่เสื้อผ้าถอดเสื้อตัวนั้นออกนะลองใส่เสื้อตัวนี้เพื่อให้ความถึกเพื่อเร่งความเร็วนะให้เร็วกว่านี้ให้แบบเร่งถึก ไม่มีเลยตอนนี้ช่องนี้ไม่มีเลย มีแค่แบบ ให้พวกคุณดูเบื่อให้พวกคุณมาดูแบบเบื่อแก้เบื่อถามว่าแก้ได้ไหมก็อาจจะเบื่อแล้วก็จะเครียดเพิ่มขึ้นเพราะตอนนี้ป้าแพทกำลังพูดอยู่เนี่ย สมองตุ๊บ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 เลย คือถึงมันจะผ่านมาได้ตั้งแต่เมื่อวานหรือ2 วันแล้วแต่แบบมันยังตุ๊บตุ๊บในจิตในใจยังหัวแล้วอารมณ์ความรู้สึกนะตอนนั้นที่สอบไม่ผ่านนะกดยอมแพ้รัวๆยังติดตราตรึงอยู่ในหัวใจอยู่เลยอะค่ะแล้วแพทคิดว่านะคะ คลิปนี้นะอยากจะตั้งชื่อแบบปั่นๆวิวเลยว่า เตรียมตัว รู้ก่อนสอบขึ้นแรงโก อะไรประมาณเนี้ย ปั่นๆแต่จริงๆไม่ได้เตรียมตัวอะไรค่ะแค่ มันแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรด้วยนะคะ แค่มาดูคนบ้าบ่นคนบ้าที่ติดเกมเกมหนึ่งมาบ่นเรื่องเกมเกมให้คุณฟังว่ามันบ้าจริงๆใส่อะไรแล้วก็อะไรแล้วจัดทีมแล้วก็แล้วจัดม้วนไปยันเยื่อนไปหลังหยับซ้ายสลับขวา ก็ยังแล้วอยู่ ถามว่าจะแล้วไหมถามว่าจะชนะเพราะอะไรก็คงจะต้องชนะเพราะความฟุกอะค่ะ ถ้าเล่นไปกี่ตาจะสอบมากี่รอบกี่รอบแล้วก็จับทางไม่ได้สักทีก็คงต้องชนะเพราะการฟุกอะค่ะ นะคะ ตอนดูถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆว่าตอนรอบนี้พระจะชนะหรือเปล่าคะดูจากอ้าวไม่ชนะแล้วค่ะไม่ชนะแล้วเหรอดู <laughs> มันจะตีแรงมันจะตีแรงมันจะชนะเลยอ่ะ เฮ้ย เอาละค่ะแล้วต่อจากนี้ไปนะคะจะไปการชนะแรง โก้นะคะซึ่งป้าแพทก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะชนะหรือเปล่านะคะโดยป้าแพทจะออกของก็เป็นตัวตำนี้แล้วก็จะดึงฟุบุกิขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะแต่ฟุบุกิขึ้นมายืนก่อนนะคะแล้วก็จะเอาโกลเด้นบอลไปยืนหลังฟุบุกินะคะซึ่งอยู่ตรงกลางนะตอนนี้นะคะความเร็วป้าแพทก็จะเอาความเร็วของจักรพรรดิขึ้นก่อนนะจ๊ะ สิ่งที่ป้าแพทมั่นใจก็คือ ไปอัพเลเวลเสื้อผ้ามาอัพเลเวลอุปกรณ์มา ซึ่งนะคะอัพขึ้นมาทำให้มันดีขึ้นทำให้มันปังขึ้นแต่ก็โกลเด้นบอลก็ตายอยู่ดี นะ โอเคป้าแพทจะอัพเปิดดีก่อนแล้วให้แบบพี่เสือยืนตำแหน่งเดียวกันเพราะพี่นั้นพี่เสือจะมีอาการโกรธโมโห และจะมีความพลังโจมตีพี่เสือก็จะแรงขึ้นนะคะแล้วก็ตามด้วยพี่ชายแห่งด็อกเตอร์พี่ชายโง่ๆพี่ชายสมองเฟื่อนอะไรสักอย่างที่แบบให้น้องดื่มน้ำแล้วน้องใหญ่ยาวแข็งใหญ่ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเปิดแล้วพี่เสือก็จะมีอารมณ์โมโหเพราะว่าศัตรูขาหักแล้วพี่เสือเราก็แบบหิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าไอ้ฟุกเคเกาที่ป้าแพทพูดว่าเป็นไอ้ด็อกเตอร์หน้าโง่ที่แบบทำให้น้องแข็งใหญ่ยาวเนี่ย มัน ลงมันทำศัตรูเหยียบหัวศัตรูให้ศัตรูขาหักแล้วอะเมื่อศัตรูขาหักศัตรูจะโจมตีเบาลง 20% ด้วยนะคะถ้ามีไอ้ฟุกเคเกาอยู่ในทีมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้นะคะศัตรูจะตีป้าแพทเบาลงมากๆนะคะแล้วป้าแพทก็จะจบด้วยหน้ากากหวานแบบปังๆเพราะหน้ากากหวานปกติจะตายก่อนเพื่อน ผ่านไปได้อย่างเฉียดฉิวฉลุยปุยปุยเลยนะคะ ถ้าใคร ได้ยังหูฟังดีๆนะคะ จะได้ยินเสียงบ้าแบบว้าย ผ่านไปได้ยอยอ เป็นเสียงจากไมค์ของเรานั่นเองนี่ค่ะ แต่ไม่มีหลักป้าแพทตัดออกแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็ลาก่อน rank Silver นะคะ เรามาเจอกันแล้วก็สวัสดี rank Gold ด้วย การขึ้น rank แต่ละทีนะคะ ได้เพชรเยอะมากนะคะ500-600เพชรแต่คือปังไม่ไหวนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ รับของไปเรายาวๆยาวๆไปเลย แล้วก็ ID นี้นะคะ ID ป้าแพทนี้นะคะ เป็น ID ที่โชคร้ายปนโชคดีนะคะ โชคร้ายคืออะไร โชคร้ายก็คือสุ่มได้ SSR แค่ตัวเดียวตลอดกาลนะคะ แล้วสุ่ม SR ได้ตัวที่ 2 ก็ได้เป็นพริปรีนะคะซันเนอร์ซึ่งไม่มีประโยชน์ต่อทีมเลยนะคะ และฮีโร่ SSR ตัวที่ 3 ของแพทก็คือปริปรีซันเนอร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวซ้ำมากูก็เท่ากับไม่ได้ปั้นอะไรเลย เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างนะของป้าแพทก็จะไปลงที่ตัว SSR ตัวที่มีประโยชน์ที่สุดนะคะณตอนนี้ก็คือ <laughs> จักรพรรดิเด็กของเรานั่นเองนะคะ เก่งมากมีประโยชน์มาก buff ให้ทีมได้ด้วย ทีมติดคีโหด มี skill call เป็นทีม มีโจมตีเป็นหมู่ แล้วก็มีทั้ง skill stun มีทั้ง skill บทขยี้โอ้มี skill เยอะแยะไปหมดเลยจักรพรรดิเด็กคือฮีโร่คัส SSR ที่เก่งที่สุด ที่ป้าแพทพูดเลยว่าตอนนี้ มีประโยชน์ที่สุดเก่งที่สุด แล้วก็สุดยอดที่สุดณตอนนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ประมาณนี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆยังไงชอบหรือเปล่าคะคลิปแนวนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ป้าแพทด้วยนะถ้าชอบมากก็ฝากกดแชร์ถ้าชอบมาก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 ก็ฝากกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของป้าแพทด้วยนะคะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ จะพาไปทัวร์อะไรจะไปพาไปทัวร์ฝึก หายนะไหมหรือจะไปพาไปทัวร์ห้องแลบไหมว่าห้องแลบ01 02 03 2 1 2 2 หรือห้อง3 0 1 3 2 3 0 3เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะสู้อะไร แล้วเราควรจะเก็บอะไรไว้เป็น DNA หรือว่ายังไงอะไรก็ subscribe ไว้ค่ะ กดติดตามไว้ ไว้เจอกัน คลิปหน้าสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย ดูจนจบคุณก็ว่างอ่ะเนาะ ว่างแล้วใช่ไหม ว่างเนาะว่าง